สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่พูดถึงตัวแปรทางเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับโดยที่เราจะเน้นในเรื่องของ output นะครับหรือผลผลิต สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเน้นเรื่องของแนวคิดการวัดผลผลิตนะครับ โดยรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ครับในคลิปที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงทั้งสามตัวแปร นั่นก็คือผลผลิตเงินเฟ้อและการว่างงานไปอย่างคร่าวๆนะครับแล้วก็ ลงลึกไปในส่วนของข้อมูลมากกว่านะครับในคลิปนี้เราจะมา ลงลึกไปในแต่ละตัวแปรนะครับแล้วก็ นิยามแต่ละตัวแปรออกมาให้ชัดเจนรวมถึง จะแนะนำหลักการคำนวณด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเน้นไปที่ตัวแรกก่อนนั่นก็คือผลผลิตนะครับซึ่งตัวแปรที่เราจะอธิบายมากหน่อยในคลิปนี้ก็คือเรื่องของผลผลิตมวลรวมภายในประเทศนะครับหรือตัว GDP แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีความเกี่ยวพันกันที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับก็คือผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาตินะครับหรือตัว GNP เราจะพูดถึงในเชิงของเนื้อหาและขอบเขตนะครับของแต่ละตัวแปรในคลิปนี้นะครับ ในคลิปหน้าเราถึงจะลงลึกไปเรื่องของการคำนวณครับ ครับ ความหมายของ GDP นะครับหรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะครับ Gross Domestic Product นะครับย่อว่า GDP นั่นเองนะครับ โดยความหมายนะครับก็คือมูลค่าตามราคาตลาดของสินค้าและบริการขั้นสุดท้าย ที่ผลิตได้ภายในประเทศในระยะเวลาหนึ่ง นะครับความหมายเต็มๆตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีคำสำคัญอยู่ สี่คำด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะลงลึกกันแต่ละตัวนะครับนั่นก็คือ keyword ของมูลค่าตามราคาตลาดนะครับ keyword เรื่องสินค้าและบริการขั้นสุดท้าย keyword ภายในประเทศนะครับแล้วก็ keyword ในระยะเวลาหนึ่งครับ เรามาดูตัวแรกก่อนนะครับนั่นก็คือมูลค่าตามราคาตลาด ในที่นี้ก็คือว่าการวัด มูลค่าของ GDP นะครับเราจะวัด ตามมูลค่าตลาดนั่นก็คือเราจะคิดราคาที่ซื้อขายกันผ่านตลาดนะครับ เราจะไม่วัด ราคาแล้วก็การซื้อขายที่ทำกัน นอกตลาดนะครับนั่นก็คือไม่มีผู้ซื้อผู้ขายที่ชัดเจนไม่มีราคาที่ซื้อขายกันชัดเจนนั่นเองครับ keyword ตัวที่สองก็คือสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายนะครับ สินค้าและบริการขั้นสุดท้ายนะครับ เรามาดูความหมายนะครับก็คือสินค้าขั้นสุดท้ายหมายถึงสินค้าที่ ผู้บริโภค ซื้อแล้วนะครับใช้บริโภคเลยนั่นเองนะครับ ไม่ได้เป็นสินค้าขั้นกลางนะครับนั่นก็คือสินค้าที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยแต่เราไปผลิตสินค้าอย่างอื่นต่อ อย่างเช่นถ้าเราซื้อส้มมานะครับแล้วเรา บริโภคส้มเลยเนี่ยเราจะเรียกส้มนั้นว่าเป็นสินค้าขั้นสุดท้ายนะครับแต่ถ้าเรานำส้มนั้นนะครับมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตทำน้ำส้มปั่นนะครับ นั่นก็แสดงว่าเรานำส้มไปเป็นสินค้าขั้นกลางนั่นเองครับ ในกรณีของการวัดมูลค่า GDP นะครับ เราจะวัด เฉพาะสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายนะครับ ไม่วัดสินค้าขั้นกลางครับ keyword ตัวที่สามนะครับ นั่นก็คือคำว่าภายในประเทศนะครับ ความหมายก็คือเราวัดมูลค่าของสินค้าและบริการที่ผลิตขึ้นในอาณาเขตประเทศนั้นๆที่เราสนใจนะครับ โดยเราไม่เกี่ยงว่าสัญชาติของ ผู้ผลิตนั้นเป็นใครนะครับ ในแง่ของ ความหมายนี้นะครับ ก็คือถ้าเราพูดถึง GDP ของไทย ก็แปลว่าเราสนใจ สินค้าและบริการที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าผู้ผลิตนั้นจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ keyword ตัวสุดท้ายก็คือในระยะเวลาหนึ่งนะครับ เราต้องวัดเป็นช่วงเวลานะครับ เพราะกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็เกิดขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงระยะเวลาที่มักจะใช้กันนะครับ เพื่อเป็นขอบเขตการวัดก็คือ หนึ่ง ปีนะครับ หรือไตรมาสก็ได้นะครับ นั่นคือราย สาม เดือน เมื่อทราบความหมายของ GDP ที่ชัดเจนแล้วนะครับ เราลองมาดูว่าสิ่งที่ไม่นับรวมอยู่ใน GDP นั้น หลักๆแล้วมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือการไม่นับการซื้อขายสินค้ามือสองนะครับ หรือ used goods สาเหตุที่ไม่นับก็เพราะว่าหากเรานับ สินค้าและบริการนั้นนะครับ ก็จะเกิดการนับซ้ำนะครับ เพราะว่าในการคำนวณ GDP ในครั้งแรกที่สินค้านั้นมีการซื้อขายแล้วนะครับ ก็จะถูกรวมไปเรียบร้อยแล้ว หากเรานับอีกในการซื้อขายครั้งที่สองนะครับ ก็จะเป็นการนับซ้ำในสิ่งเดียวกันที่ผลิตขึ้นมาแค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับ อย่างที่สองก็คือเราจะไม่นับรวมสินค้าขั้นกลางนะครับ อันนี้เราพูดถึงไปแล้วนะครับ เราจะนับเฉพาะสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ในกรณีขอโทษ ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สาเหตุเพื่อไม่ให้เกิดการนับซ้ำนั่นเอง เพราะว่ามูลค่าสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายนะครับ ก็ได้รวมเอามูลค่าของสินค้าขั้นกลางไว้แล้ว หากเรานับสินค้าขั้นกลาง แล้วก็นับทั้ง สินค้าและบริการขั้นสุดท้าย ซึ่งสินค้าขั้นกลางเป็นวัตถุดิบด้วย สินค้า ที่เป็นวัตถุดิบนั้นก็จะถูกนับถึงสองครั้งด้วยกันครับ ซึ่งเป็นการทำให้ตัวเลข GDP ไม่ได้สะท้อนนะครับถึง มูลค่าของสินค้าและบริการที่ผลิต ได้จริงนะครับ อันที่สามนะครับก็คือกิจกรรมที่ไม่ผ่านตลาดนะครับ สิ่งเหล่านี้ ไม่รวมอยู่ใน GDP อาจจะเป็นข้อจำกัดในเชิงของข้อมูลและก็การประมาณการนะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบได้ว่ามีมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การทำกับข้าวเองที่บ้านนะครับ การปลูกผักกินเองที่บ้าน หรือการทำงานบ้านนะครับ การทำกิจกรรมต่างๆ ที่จริงๆแล้ว เราอาจจะจ้างคนอื่นมาทำก็ได้นะครับ แต่เราไม่ได้ทำนะครับ เช่นเราซักผ้าอะไรเงี้ยนะครับ อันที่สี่ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจใต้ดินนะครับ GDP ไม่สนใจที่จะวัดเศรษฐกิจใต้ดินนะครับ เศรษฐกิจใต้ดินก็เช่นการพนันนะครับ หวย การขายกัญชานะครับ การค้าบริการโสเภณีที่ผิดกฎหมายนะครับ แต่จริงๆในหลายประเทศบริการโสเภณีอาจจะถูกกฎหมายก็ได้นะครับ แต่ในกรณีของประเทศไทยนะครับถือว่าผิดกฎหมายนะครับ พวกยาเสพติดต่างๆ ก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจใต้ดินนะครับ ซึ่งจะไม่ถูกนับรวมอยู่ใน GDP อันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของเงินโอน เงินบริจาค หรือเงินช่วยเหลือนะครับ สิ่งเหล่านี้จะไม่ถูกนับก็เพราะว่ามันไม่เป็นการแสดงถึงการผลิตนะครับ เป็นเพียงการเปลี่ยนมือ ของมีอันนึงที่หลายคน อาจจะยังสงสัยนะครับ ก็คือการมูลค่าการซื้อขายหุ้นนี้นับไหมนะครับ เป็น GDP คำตอบก็คือไม่นับนะครับ การซื้อขายหุ้นก็ เหมือนการซื้อขายกรรมสิทธิ์ในหุ้นนะครับ ซึ่งไม่ได้มีการ ผลิตสินค้าและบริการอะไรออกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่นับนะครับ คราวนี้เรามาดู อีกตัวแปรหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกันกับ GDP นะครับ ก็คือตัว GNP นั่นเองนะครับ มาดู GDP นะครับว่า GDP ที่เราพูดถึงไปแล้วนะครับ ความหมายก็คือมูลค่าตามราคาตลาดของสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายที่ผลิตได้ในประเทศเห็นไหมครับ keyword ก็คือในประเทศนั่นเอง ในระยะเวลาหนึ่ง ขอโทษครับสำหรับ ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาตินะครับ หรือตัว GNP นะครับ ความหมายก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือมูลค่าของสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายที่ผลิตได้ในระยะเวลาที่กำหนด โดยใช้ทรัพยากรของประเทศและคนที่ถือสัญชาติของประเทศนั้นนะครับ ไม่ว่า จะไปผลิตในประเทศใดก็ตาม ในแง่นี้ก็คือ GNP นะครับ จะไม่สนใจอาณาเขตนะครับ ว่า ผู้ที่ผลิตไปผลิตที่ไหน แต่จะสนใจว่าผู้ที่ผลิตนะครับ หรือใช้ทรัพยากรเหล่านั้นเป็นคนชาตินั้นๆ นั่นเองนะครับ keyword ของ GDP จึงอยู่ที่ ในประเทศนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ GNP ส่วน keyword ของ GNP นะครับ อยู่ที่สัญชาตินะครับ นั่นก็คือเรามองในแง่ของอาณาเขตสำหรับ GDP แต่เรามองในแง่สัญชาตินะครับ ในกรณีของ GNP เรามาดูตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่างนี้รายได้ของแรงงานไทยที่ไปทำในต่างประเทศ กรณีนี้เป็นยังไงครับ กรณีนี้ก็จะถูก กดนิดนึงนะครับ กรณีนี้ก็จะถูกคำนวณอยู่ใน GNP นะครับของไทย เห็นไหมครับ เพราะว่าไปทำในต่างประเทศ เพราะฉะนั้น ไม่ได้อยู่ใน GDP แน่นอนนะครับ แต่เพราะว่าเป็น แรงงานไทยใช่ไหมครับ ซึ่งไป ขายบริการแรงงานที่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็จะถูกนับอยู่ใน GNP ของไทยนั่นเองนะครับ เพราะว่า เป็นการใช้ทรัพยากรหรือ แรงงานของตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นคนไทย กิจกรรมนี้จึงไม่นับอยู่ใน GDP แต่ถูกนับอยู่ใน GNP ของไทยครับ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ดูว่า ทุกท่านแยก ความแตกต่างระหว่าง GDP กับ GNP ได้ไหม อันแรกครับ รายได้ของคนไทยที่ไปเปิดร้านอาหารในประเทศญี่ปุ่น กรณีนี้ GDP ขอโทษครับ ในกรณีนี้ จะถูกนับอยู่ใน GDP ของ ญี่ปุ่นครับ เพราะว่า GDP ของญี่ปุ่นไม่สนใจ ว่าใครจะเป็นผู้สร้างรายได้ ถูกไหมครับ คนไทยไปเปิดร้านอาหารมีรายได้ขึ้นมา ไปทำที่ประเทศญี่ปุ่นก็ถูกนับอยู่ใน GDP ของญี่ปุ่น เพราะ GDP เน้นที่อาณาเขตนะครับ ส่วน GNP นั้นนะครับ ก็จะเป็นของไทยนั่นเองนะครับผมจะพูดอย่างเร็วๆเลยนะครับ ตอนนี้ เพราะว่ากรณีนี้เป็นรายได้ของคนไทยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของสัญชาติ เพราะฉะนั้น จึงนับเป็น GNP ของไทย ส่วนประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นเรื่องของอาณาเขตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยนับเป็น GDP ของญี่ปุ่น ตัวอย่างถัดมานะครับ ก็คือรายได้ของชาวเยอรมันจากการทำธุรกิจในประเทศไทย กรณีนี้ถูกนับใน GDP ของประเทศไหนครับ ก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับ เพราะว่าทำในประเทศไทยเป็นอาณาเขตนะครับ แล้วก็จะถูกนับอยู่ใน GNP ของ ประเทศเยอรมันนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็น ชาวเยอรมันที่ผลิต สินค้าและบริการแล้วก็มีรายได้ขึ้นมานะครับ จาก ความสัมพันธ์ของ GDP และ GNP นะครับที่เราได้พูดถึงกันไปนะครับ หากเรามาเขียนเป็นสมการง่ายๆนะครับ ก็จะพบว่า GDP นั้นก็ สนใจอาณาเขตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารวมเอารายได้จากการผลิตสินค้าและบริการของคนไทยที่ทำในไทยนะครับ ก็จะต้องบวกกับรายได้ของคนต่างชาติที่ทำในไทยเห็นไหมครับ คนก็มีสองประเภทก็คือคนไทยกับคนต่างชาติ ผลิตขึ้นได้ในประเทศเหมือนกันเห็นไหมครับ ในส่วนของแนวคิดของ GNP นะครับ ซึ่งยึด สัญชาติใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าก็เกิดจากการรวมกันของรายได้ของคนไทยที่ทำในไทยนะครับ บวกกับ รายได้ของคนไทยเห็นไหมครับ เพราะว่าเราถือสัญชาติ ที่ทำในต่างประเทศนะครับ สองสมการนี้นะครับถ้าเราย้าย ก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ ไปซ้ายมือใช่ไหมครับ ก็จะได้ GDP ลบด้วยก้อนนี้เท่ากับรายได้ของคนไทยที่ทำในไทย เราก็แทนค่ารายได้ของคนไทยที่ทำในไทยด้วย GDP ลบกับก้อนนี้ เราก็จะได้ความสัมพันธ์ใหม่นั่นก็คือ GNP ของไทยนะครับก็จะเท่ากับ GDP บวกกับ รายได้ของคนไทยที่ทำในต่างประเทศลบกับรายได้ที่ชาวต่างชาติมาทำได้ในไทยหรือเราเรียกเทอมสีส้มนี้นะครับว่ารายได้สุทธิจากต่างประเทศนั่นเองนะครับ GNP จึงมีความสัมพันธ์กับ GDP ตามสมการนี้นั่นเองนะครับ โดยสรุปนะครับก็คือ GNP ของไทย ก็จะนับ สินค้าและบริการหรือรายได้ที่คนไทยทำได้นะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ GDP ของไทยก็จะนับ รายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับโดยไม่สนใจสัญชาติของผู้ที่ทำได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับในครั้งหน้าเราจะ ลงลึกไปในเรื่องของการคำนวณ ตัว GDP นะครับรวมถึงการคำนวณอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจครับ